สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้มากินข้าวนำกันยายาได้ เมี่ยงปลานิลเนาะจ้าเพื่อนๆเมี่ยงปลานิลจ้าพี่น้อง โตบักใหญ่เนาะจ้าเนาะน้ำจิ้มเฮาก็ตำเองจ้าเพื่อนๆผักกับเฮาก็มี ใบพลูคาวเนาะจ้าเนาะเราก็สะแหน่สะระแหน่จ้าเพื่อนๆสลัดมามาจ้าพี่น้องมาห่อเมี่ยงนำกัน โอ้ยอย่าเว้าหลายเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มันสิบ่ได้กิน มันจะไม่อิ่มเนาะจ้าเพื่อนๆเนาะ ห่อเมี่ยงนำกันเด้อจ้าพี่น้องเมื่อนี่ ห่อเมี่ยงแซ่บๆเลยเนาะจ้าเนาะอืมน้ำลายไหลเด้อพี่น้อง ห่อเมี่ยงห่อเมี่ยง เมี่ยงปลานิลจ้าเพื่อนๆเมี่ยงปลานิล ฮ้อนๆเลยเนาะจ้าเนาะ ขนมจีน ขนมจีนยายากะอุ่นๆเอาจ้าเพื่อนๆขนมจีนเฮาตั้งแต่มื้อวานเนาะจ้าเนาะ อุ่นเอาป๊าดน้ำจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดเด้อเพื่อนๆพุ่นน่ะ อืมน้ำลายไหล จวดเลยพี่น้องจวดเลยแซ่บๆเด้อจ้าเด้อมาแซ่บๆนำกันจ้าเอาคำใหญ่ๆโลดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อืม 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 แซ่บ อืมแซ่บอีหลีจ้าเพื่อนๆไม่ได้กินโดนเนาะจ้าเนาะ เมี่ยงปลาเผา เมี่ยงปลานิลเนาะจ้าเพื่อนๆเนาะ ใส่ใบ ใบนี่น้ำสีสมๆอ้อยๆใบข้าวตอง นี่ใส่สะระแหน่ลงไปเนาะจ้าเพื่อนๆเนาะ จัดเต็มเลยค่ะ เป็นจังไดบานค่ำนี่ อ้าจ้าเพื่อนๆอ้า อืม อืมแซ่บ <coughs> อร่อย อร่อย ย่าย่าย่างใส่อัน ใส่อันนั้นไหมเพื่อนๆใบมะกรูดใส่ตะไคร้น้ำเนาะจ้าเนาะ คำใหญ่โลดเนาะจ้าเพื่อนๆเนาะ คำหน่อยเดี๋ยวพี่น้องสิว่าบ่เก่งเด้อจ้าพี่น้อง คำใหญ่ๆ อืม อืม ใบพลูคาว ข้าวกล่อง แซ่บ เบิ่งก้างน้ำเนาะจ้าเพื่อนๆเนาะ <coughs> ปลานี่มันเป็นมีก้างมีก้างเฮาก็ต้องระวังน้ำเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มักหลายจ้าเพื่อนๆน้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ด อืม